สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นชุดต่อพ่วงโรตารี่ปั่นนะครับครบชุดนะครับตัวนี้ ชุดต่อพ่วงโรตารี่ปั่นนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ใส่ได้เฉพาะหางสยามคูโบต้า NC Plus X นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อพ่วงนะครับโรตารี่ปั่นพร้อมที่นั่งนะครับตัวนี้ นี่ครับ เข้ามาใหม่ทั้งหมด10ชุดนะครับ10ชุดนี่นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ ตัวนี้ย้ำนะครับใส่ได้เฉพาะหางสยามคูโบต้านะครับ NC Plus X นะครับ ใครที่มีหางสยามคูโบต้านี่ใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้โรตารี่ปั่นนะครับโรตารี่ปั่นขนาดหน้ากว้าง1เมตรนะครับ หน้ากว้าง1เมตรนะครับโรตารี่ปั่นเนี่ยครับ ดูด้านในครับด้านล่าง นี่นะครับโรตารี่ปั่น หน้ากว้าง1เมตรนะครับ ตัวนี้ ที่นั่งก็อย่างนุ่มนะครับที่นั่ง นี่ครับมีที่เอนพักหลังพักพิงหลังด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ปรับนะครับปรับสูงต่ำของล้อนะครับผม เนี่ยปรับสูงต่ำ สูงต่ำโรตารี่จะได้ต่ำปรับต่ำปรับสูงได้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าจะ หมุน ปรับสูงปรับต่ำก็อยู่ที่ตัวนี้ครับ เวลาโรตารี่เราปั่น ใส่ดินก็หมุนลงนะครับจะได้ โดน นาแห้งนะครับนาแห้งนาตมได้นะครับตัวนี้ ก็เป็นที่เหยียบเป็นแบบเหล็กนะครับ นี่ครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ล้อก็เป็นล้อยาง อย่างดีนะครับมียางในด้วยนะครับผม มียางใน นี่ครับขนาด 500/8 นะครับตัวนี้ ไม่ใช่ยางตันนะครับมียางในอยู่ด้านในนะครับผม ไม่ใช่ยางตันนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดโมเล่นะครับโมเล่ ที่จะไปต่อกับหางสยามคูโบต้านะครับ ชุดโมเล่ ของเขานะครับมากับเป็นทั้งชุดเลย ส่วนตัวนี้ก็ถอดซองผานของหางสยามคูโบต้าออกนะครับแล้วก็ใส่ซองผานตัวนี้เข้าไปเลยครับใส่ซองนี้เข้าไปเลย เชื่อมต่อได้เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวจะไปสาธิต หน้างานให้ดูอีกรอบนะครับผม ตอนนี้สินค้าเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวจะลองทดลองหน้างานให้ดูอีกรอบนะครับ ก็ใส่ได้กับหางตัวนี้ครับนี่ครับสยามคูโบต้านี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีหางรุ่นนี้นะครับสยามคูโบต้าพัทเอ็กซ์นี่ครับ สามารถใส่กับชุดโรตารี่ปั่นนี้ได้นะครับ นี่ครับ มาทั้งหมด10ชุดนะครับ ขายไปแล้ว1ชุดนะครับผม กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ เร็วๆนี้ครับ หางยี่ห้ออื่นใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการทดลองนะครับหางยี่ห้ออื่น ยังใส่ไม่ได้นะครับยังไม่ได้ทำการทดลองนะครับตัวนี้ ทางบริษัทเขาทดลองมากับหางสยามคูโบต้านะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆครับผมนี่ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ